วันนี้หมอสมพงษ์แล้วก็หมอดาวใจนะครับ มารับรางวัลจาก Galderma ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นรางวัล Top ร้อยของพรีเมียมคลินิกที่ใช้ทั้งฟิลเลอร์ แล้วก็ตัวโบท็อกอังกฤษ Dysport นะครับ สูงสุดติดร้อยอันดับแรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งรางวัลนี้เราได้มากี่ปีติดต่อกันแล้วครับคุณหมอดาว
ห้า ปีค่ะ
แล้วตัว product ของ Galderma เนี่ยเราใช้อะไรบ้างครับ
สำหรับสารเติมเต็มฟิลเลอร์ Restylane นะคะ เป็นฟิลเลอร์จากสวีเดนค่ะ ไว้เติมเต็มพวกใต้ตาร่องแก้มปาก หรือว่าปรับโครงหน้าต่างๆนะคะ อีกผลิตภัณฑ์คืออะไรคะ
ครับ คือตัวโบอังกฤษนะครับหรือ Dysport นะครับ ก็เด่นในเรื่องของการลดริ้วรอย ปรับรูปหน้า ลิฟต์กรอบหน้า แล้วก็ทำเรียกว่า Dermalift นะครับ รางวัลนี้นะครับก็เป็นรางวัลการันตีนะครับ เป็นคลินิกที่ใช้ของแท้ของมีคุณภาพ แล้วก็นำเข้ามาจากบริษัท Galderma โดยตรงนะครับ เราก็ยืนยันกับทุกๆคนนะครับ เราจะพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ยืนยันที่จะรักษามาตรฐาน แล้วก็ใช้เฉพาะของดีของแท้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่คนไข้มาใช้บริการที่ DSclinic นะครับ